แฟนคลับใจหาย นักร้องหนุ่มชื่อดังประกาศลาวงการบันเทิงฟ้าผ่า อีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างเพชร สหรัตน์ โลดแล่นในวงการเพลงมานาน มีผลงานเพลงมากมาย และมีแฟนคลับชื่นชอบติดตามจำนวนมาก แต่ล่าสุดหนุ่มเพชรโพสต์เฟซบุ๊กประกาศ นับจากนี้เป็นต้นไป ขอลาออกจากวงการบันเทิง และขออยู่แบบคนธรรมดา ไม่ใช่ฐานะดารานักร้องนั่นเองค่ะโดยหนุ่มเพชรได้โพสต์เฟซบุ๊กเผยรายละเอียดว่านับจากวันนี้เป็นต้นไป ผมขอลาออกจากวงการบันเทิง และขออยู่แบบบุคคลทั่วไปที่ต้องใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ไม่รับงานคอนเสิร์ต ไม่หวังผลประโยชน์ต่อใครทางด้านวงการ แต่ยังคงทำเพลงให้ทุกคนฟังเรื่อยๆ โดยไม่รับงานคอนเสิร์ต ขอให้ทุกท่านเข้าใจว่าทุกคนมีผิดมีพลาด ลองมองย้อนตัวเองก่อนที่จะไปว่าลองมองย้อนตัวเองก่อนที่จะไปว่ากล่าวหรือให้ร้ายใคร เราเคยผิดพลาดบ้างหรือไม่ และเราต้องการความสงบสุขหรือไม่ เอาเป็นว่านับจากนี้ไป กระผมคือบุคคลที่ไม่ต้องการให้ใครมาให้ค่า หรือมาติดตามใดๆ เพื่อแลกกับยอดไลค์ เพียงแค่อยากให้ชื่นชมผลงานเพื่อผ่อนคลาย ไม่ดีก็เลื่อนผ่าน ด้วยประเด็นที่กล่าวมา ผมต้องการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ เท่าที่ลมหายใจยังมี ไปกับครอบครัวที่ผมค่อยๆสร้างให้มันแข็งแรงขึ้นมาทีละนิดทีละน้อย ด้วยพลังและความสามารถของผมเอง ได้โปรดปล่อยให้ชีวิตนี้ที่เหลือของผม ดำเนินไปเองตามวิถีที่ควรจะเป็น ยุติการคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ จะถือว่าท่านได้ให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ ในตอนที่เรายังมีชีวิต เราขอลาออกจากวงการบันเทิงนับจากวันนี้ แต่เราจะสร้างเพียงผลงานให้คนยังคงติดตามได้ฟังผ่านทาง YouTube เท่านั้น เราไม่รับงานคอนเสิร์ตอีกต่อไปตลอดชีวิต ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาผมและครอบครัวมาตลอด งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาส่งกำลังใจ และพร้อม support และพร้อมติดตามต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com